วันนี้นะครับจะมา ส่งแลบแลบแรกนะครับแลบที่หนึ่งก็ หัวข้อชื่อว่าเกมหัวกลางก้อยแสนสนุกนะครับ ก็ การทำงานของวงจรนะครับก็คือเมื่อป้อนไฟเข้าแบตเตอรี่นะครับ ก็จะทำให้วงจรจะพบว่า แอล อี ดี ดวงหนึ่งนะครับ จะติดสว่างเมื่อกดสวิตช์ค้างนะครับ แอล อี ดี หนึ่งถึงสาม จะกระพริบทั้งสามดวงต่อเนื่องนะครับ และเมื่อปล่อย เอ่อ แอล อี ดี ดวงใดดวงหนึ่งนะครับ จะติดสว่างแล้วก็ วงจร เอ่อการทำงานนะครับ ก็จะสร้างสัญญาณนาฬิกาโดยใช้ ไอ ซี เบอร์ ห้าห้าห้า นะครับ ซึ่งทำให้วงจร สเตบิกนะครับ ป้อนเข้าขา สิบสี่ นะครับ ของ ไอ ซี เบอร์ สี่ศูนย์หนึ่งเจ็ด บี นะครับ ซึ่งต่อวงจรนับ จากหาร สาม นะครับ โดยมีสวิตช์ เอส หนึ่ง นะครับ เป็นการควบคุมสัญญาณของนาฬิกาเข้าสู่ ไอ ซี สอง นะครับ เมื่อ เอ่อป้อนแบตเตอรี่ให้กับวงจร แอล อี ดี นะครับ ดวงใดดวงหนึ่ง ก็ จะสว่างนะครับ เพราะสวิตช์ตัวที่หนึ่งจะเปิด จะเปิดทำไม่ให้สัญญาณป้อนนาฬิกาเข้าสู่วงจร เมื่อกดสวิตช์ของวงจร เอส หนึ่ง นะครับ ก็จะพบว่า แอล อี ดี ทั้งสามครับ จะกระพริบวิ่งด้วยความถี่สูงจน จนมองเป็นไฟกระพริบทั้งสามดวงนะครับ ซึ่งเมื่อกดสวิตช์โดยที่ ซึ่งจะทำให้ไม่มีสัญญาณนาฬิกาป้อนนะครับ ก็กับ ไอ ซี สอง เป็นผลให้ แอล อี ดี ดวงใดดวงหนึ่งจะติดสว่างนะครับ ถ้า แอล อี ดี หนึ่ง ติดสว่างแสดงว่าออกหัวนะครับ ถ้า แอล อี ดี สอง ติดสว่างแสดงว่าออกกลาง แต่ถ้า แอล อี ดี สาม ติดสว่างก็แสดงว่าออกก้อยนะครับ ขอจบการนำเสนอ เอ่อ แลบไอ้นี่ แลบ เกมหัวกลางก้อยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปดูการทำงานแบบ วงจรกระพริบนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะครับ
มองบนฟ้ายามค่ำคืน เธอจะเห็นดาวอยู่บนนั้น ลองอธิษฐานสักข้อหนึ่ง ที่เธออยากเหมือนในฝัน แล้วหลับ